สวัสดีครับวันนี้นะครับพบกับช่องเรือโยงเจ้าพระยานะครับตอน เช้าๆนะครับเวลาเจ็ดโมงนะครับแต่วันนี้โหรู้สึกว่าแดดจะแรงมากเลยนะครับผม เห็นข้างหน้าของผมไหมครับ เป็นพี่เรือไม้นะครับผมวันนี้เป็นหน้าที่ของพี่เรือไม้นะครับผม ดึงโป๊ะหนักมาทั้งหมด ไม่แน่ใจว่ากี่โป๊ะนะครับเดี๋ยวให้มาถึงตรงหัวมุมตรงนี้ก่อนนะครับจะได้เห็นว่า มีทั้งหมดกี่โป๊ะนะครับผมและตรงนี้นะครับบรรยากาศนะครับโกกดินนะครับผมพี่ๆได้เอาดินลงโกกครับได้มีน้องๆชื่อว่าน้องอาร์มบางใหญ่หรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับถ้ากล่าวชื่อผิดไปขอโทษครับว่าให้ถ่ายช่วงเวลาเรือลงดิน เอ้ยขอโทษเรือลงดินสิบล้อเอาดินลงเรือนะครับให้ชมหน่อยนะครับผม นะครับผมเนี่ยครับผมตรงนี้นะฮะน้อง นี่ครับ เรือโป๊ะมาแล้วนะครับวันนี้เป็นเรือโป๊ะหนักเลยนะครับผม เป็นเรือไม้ลำน้อยนะครับแต่โหพละกำลังมาต้องบอกครับ สุดยอดมาก ดึงโป๊ะหนักๆมาเลยนะครับวันนี้นะฮะ แล้วก็มีพี่ตองท้ายนะครับพี่ตองท้ายก็เป็นพี่เรือไม้เหมือนกันนะครับผม วันนี้นะครับ มาแล้วนะครับผม ช่วงนี้รู้สึกว่าจะมีของออก ไปกลางทะเลเยอะนะครับช่วงเช้าๆนะครับผม เอาละครับผม ทางโน้นก็เริ่มควันตั้งกันแล้วครับทางพี่ๆเรือนะครับผม หรือจะทำการดึงต่อพวงยังไงกันนะครับโน่นนะฮะ พี่ๆก็เริ่มออกตัวกันแล้วเหมือนกันนะครับเรือน้ำตาลอีกชุดหนึ่งเหมือนกันที่จะทำการต่อพวงนะครับผม เดี๋ยววันนี้เจอกันแน่นอนครับผมวันนี้เจอกันแน่นอนนะครับ พี่ๆเรือ เหล็กฝั่งโน้นได้สตาร์ทเครื่องนะครับบนเครื่องแล้วนะครับ น่าจะทำการดึงหรืออะไรสักอย่างหนึ่งนะครับผม นะพี่ๆเริ่มขยับกลไกกันแล้วนะครับ วันนี้ พี่เริ่มทำงานกันนะครับเช้านี้นะ สำหรับเช้านี้นะครับ ช่วงเจ็ดโมงครับพี่ๆเริ่มทำงานกันแล้วแล้วครับผม ครับผมเดี๋ยวให้ดูบรรยากาศเลยครับว่า น้องอาร์มบางใหญ่เขาอยากดูว่าการเอาลงดินถ่ายยังไงนะครับผม นี่ครับน้องอาร์มบางใหญ่นะครับผมถ้าพี่เอ่ยชื่อผิดขอโทษด้วยนะ ขอโทษเลยจริงๆวันนี้ บอกเลยครับวันนี้ความบันเทิงโหครบครันครับผม ทั้งเรือไม้เรือเหล็กนะครับพี่ๆเริ่ม เริ่มกันแล้วนะครับวันนี้ โอ้โหเป็นอะไรที่สุดยอดมาก มาแล้วครับมาแล้ว มากันแล้วนะครับ ทั้งหมดกี่โป๊ะแน่นะครับแต่แต่มาชมกันนะครับ โอ้โหเป็นไงครับ พี่เรือเล็กครับแต่พลังไม่ธรรมดานะฮะบอกเลย ไม่ธรรมดานะครับวันนี้ นี่ไม่ธรรมดานะครับ ดึงมาทั้งหมด โป๊ะหนักๆนะครับวันนี้แต่ว่าดูแล้ว ขนาบไม้หรือเปล่านะครับถ้าขนาบไม้ข้างตรงผ้าใบเนี่ยให้ พี่ๆบอกได้เลยว่าไป ลงทะเลแน่นอนนะครับไม่ใช่ลงทะเลคือไปส่งกลางทะเลนะครับเป็นเรือหนักไปส่งกลางทะเลเลยนะครับผม วันนี้นะครับเดี๋ยวเรามาชมกัน ครับผมทางโน้นก็ฟันตั้งแล้วครับผมโอ้โห เจ้าพระคุณลุนช่องครับจะอะไรกันขนาดนั้น ทั้งหมดนะครับวันนี้มากันหนึ่ง สอง สาม สี่โป๊ะหนักๆครับผม วันนี้สี่โป๊ะหนักแน่นอนละ ครับผม เสียงคำรามเสียงกระหึ่มนะครับมาแล้วนะฮะ เสียงคำรามเสียงกระหึ่มมาแล้วนะครับผมทั้งหมดสี่โป๊ะแน่นอน ครับผมวันนี้สี่โป๊ะเลยหนักๆแน่นๆนะครับวันนี้ เทอร์โบวิดไว้กันแน่นอนไม่ต้องห่วงวันนี้นะครับ สำหรับวันนี้บอกเลยลั่นครับผม วันนี้พร้อมลั่นแน่นอนนะครับผมสี่โป๊ะหนักๆเลยนะฮะ เดี๋ยวให้ชมกันนะครับผมวันนี้บรรยากาศโอ้โหบอกเลยบันเทิงแน่นอนครับผม โอ้โหครับผมสี่โป๊ะหนักๆมาแล้วครับผมวันนี้ ว่าไงครับวันนี้เต็มคุ้งน้ำนะครับยาวๆหนักๆใหญ่ๆแน่นๆนะครับวันนี้พี่ๆเรือโยงเรือลากจูงนะครับผม เรือโยงเรือลากจูงนะครับผมวันนี้สุดยอด ครับผม ครับนี่ครับผม ลั่นๆนะครับผมเต็มคุ้งน้ำเลยวันนี้บอกเลยว่าลั่นๆนะ เต็มคุ้งน้ำแน่นอนนะครับผมทั้งหมดสี่โป๊ะหนักๆนะครับผมค่อยๆฉายดูนะครับ หนึ่งโป๊ะ สองโป๊ะสามโป๊ะและสี่โป๊ะนะครับ วันนี้ไม่แน่ใจว่าพี่ๆขนาบข้างด้วยหรือเปล่านะครับผม ไม่แน่ใจเลยนะครับ ว่าแต่พี่โยงหน้านี่สุดยอดครับสุดจัดประหลัดบอกเลยนะฮะวันนี้ โอ้โหไปแบบลั่นๆนะครับผม น่าจะอยู่ประมาณ แปดพัน ตัน แปดพัน ตันหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับสำหรับโป๊ะนี้เรือชุดนี้นะครับผม เรือโป๊ะเรือหนักโป๊ะชุดนี้นะครับ นี่ครับผม เดี๋ยวให้ดูพละกำลังนะฮะนี่ครับพี่ตรงท้ายนะครับ พี่ตรงท้ายทำหน้าที่ ลังไว้ครับเดี๋ยวเพื่อท้ายจะจะปัดชนตลิ่งนะครับ ตรงนี้เป็นโค้งคล้ายๆกับโค้งตัว S แต่ก็ไม่ถึง เอส ดี นะครับผม นี่ครับผม ตรงนี้ต้องขอบคุณ เพิงพักลุงออสด้วยนะครับผมขอบคุณมากครับลุงออสที่ให้เพิงพัก มีเปนะครับมีแคร่ให้นั่งนะครับขอบคุณมากครับลุงออส ครับดูครับ นี่ครับพี่ๆเริ่มจัดขบวนกันอีกแล้วนะครับพวงนู้นนะครับเดี๋ยวให้ดูนะ พวงนู้นพี่ๆจัดแล้วนะจะเจอกันแน่วันนี้คงจะบันเทิง นะครับ นะนี่เดี๋ยวให้ดูพวงนี้ก่อนแล้วกัน ทั้งหมดสี่โป๊ะนะฮะสี่โป๊ะหนักๆเลยวันนี้นะ โอ้โหสำหรับคุณลุนช่อง อะไรจะขนาดนั้นนะครับแล้วดูน้ำก็เริ่มมาแล้วนะครับพี่ๆ ไปแบบลั่นสนั่นคุ้งน้ำนะครับผม นะครับผมนี่ครับเรือหลังท้ายนะครับ หรือว่าพี่ตองท้ายนะครับต้องคอยชะลอดึงไปก่อนนะครับ นี่ครับผม ไม่ใช่ ไม่ใช่ ไม่น่าใช่เรือคุณตาคุณ ตา เอาละครับพี่ตองถ่ายทำหน้าที่พละกำลังแล้วนะครับ โอ้ครับผม โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดติดตามกด กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งกำลังใจครับช่องเรือโยงเจ้าพระยาด้วยนะครับ สวัสดีครับ